สุดยอดกับข้าวจ้ะ ขนมจีนหูหมู ตำแตง ทอดนกกระทา ทอดกึ๋นไก่ ปลาผัก พี่แอนคนสวยกับพี่ยา มาหา มีความสุขค่ะ คบเพื่อนใหม่ใช้ไรกับเพื่อนเก่าค่ะ เอามาเบิ่งดูบักหอยนะคุณพี่ ปาติโธพี่ยาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเก็บหอยแมงภู่มา
ถืกใจหลาย
โอ้ย นัดกันค่ะ นัดกันค่ะ พุ้นนะ
ตัวใหญ่อีหลี
สุดยอด อุ้ย พุ้นนะ อู้ สุดยอดค่ะ กินข้าวด้วยกัน เฮาสิกินข้าวแลงจักโมงคะ ทุ่มครึ่ง <laughs> กินข้าวแลงทุ่มครึ่ง พี่แอนเก็บกวาดล้างในครัวค่ะ ผู้ใหญ่บ้านนอนอยู่พุ้น มาค่ะ จัดการค่ะ หิวข้าวแล้ว ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ
เอามาจานหนึ่ง
คบเพื่อนใหม่ใช้ไรกับเพื่อนเก่าค่ะ พุ้น <laughs> คบคนที่มีความคิดชีวิตจะสุขใสค่ะ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและความคิดค่ะ รวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งขึ้นไปค่ะ จบข่าว บ่เว้าหลายเจ็บคอเนาะจ้ะ บ่เว้าหลายเจ็บคอ คบเพื่อนใหม่ใช้ไรกับเพื่อนเก่า คบคนมีความคิดชีวิตสุขสดใสเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานจ้ะ ชีวิตครอบครัวเบิ่งมาดาม เบิ่งมาดาม โอ้ย บ่แม่นมาดามเด้อ เบิ่งเอนจอยเด้อ แล้วก็มีความสุขจ้า
กับข้าวแลงนี่
มีหยังคะ มีหยังคะ หอยแมงภู่ หูหมู ขนมเส้น ทอดกึ๋นไก่ ทอดนกกระทา ตำบักแตง ขนมจีน น้ำจิ้มสามรส ผักเต็มโต๊ะ เพื่อนใหม่สุขใจสบายใจ บ่มีเรื่องปวดหัวจ้ะ พู้น เหลืองเออเฮ้อ พู้นนะจ๊ะ
ของคนมาคน
เฮ้อ กินข้าวจ้า หลับไปทักทายเพื่อนเจ้าหน่อย ไปทักทาย พักทักทายหน่อยพุ้น
มาได้จังหวะพอดี พอดี
<laughs> มาสาวๆ มากินข้าวกันเด้อ
เป็นหอยแดดเดียวจอย
หอยแดดเดียว
หมอ ลืมเลย ลืมเลย เอามาให้ก่อน ขึ้น 5 บาทแล้ว
แซ่บบ่คะ
แซ่บค่ะ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
นั่นแหละ
ลายแตกฟองแล้ว
อุ้ย เอาเสื้อไปเช็ดบ่คะ
จ้าพี่ขอบคุณ ร้านบ้านแก้วร้านบ้านแก้ว
ปูเป้น่ะร้านแขกเยอะแยะเลยซื้อของมาถูกๆผักผลไม้อ่ะเยอะแยะเลยตรงนั้นน่ะดงผลไม้
เหรอ
ดงผลไม้เลยพี่แอน
เอ๊ะ
ซื้อทุเรียนมาฝากเลยนะ
โอ้โห
ถ้าไม่ซื้อทุเรียนมาฝากจะก็จะปี้ออมฟาเยซุส ให้แกเสกทุเรียนแล้วมา
ก็แถวนั้นเออมันมีKFT ไง ดงที่แบบว่ามันจะมี